<laughs> กลับมาแล้วก็ยังไม่เลิกนะคะ ยังเล่นต่ออยู่นะคะอ่ะกดกดกดเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ ไม่เอาเหรอคะ โอ้ไม่ให้ถ่ายคลิปตอนกลางคืน เพราะว่ามันมืดเหรอลูก ฮะ ว้าว เฮ้ย Happy birthday to you Happy birthday เดี๋ยวมาถืออันนึงแล้ว Happy birthday Happy
เขานึกว่าวันเกิดเขาแต่ไม่ใช่ค่ะ
to you เอาอีกหนึ่งรอบ Happy birthday to you อ่ะให้เดียถือด้วย Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกหนึ่งรอบค่ะ
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you
ทำเป็นด้วย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สาธุอะไร
สาธุ
ไม่ใช่วันเกิดเธอ ฮะนี่เออวันเกิดแม่จ้ะให้แม่ขอพรก่อน
อ่ะขอพรก่อนนะคะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
สาธุ โอเค เป่าได้ค่ะ
โอ้รอบเดียวเลยจ้ะ
พี่เป่าหน่อยค่ะ
ไม่ไม่ให้น้องเป่าเลย
อ่ะให้น้องเดียเป่าค่ะ
น้องชอบเป่า
โอเค สุขสันต์วันเกิดแม่แพนหรือน้องไอเดียคะเนี่ย
ไปก่อนแม่แพนเลย
กับแม่แพนจุ๊บอืม